อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน การเริ่มต้นที่ดีจะช่วยให้คุณเข้าสู่สภาวะที่จิตใจเปิดกว้าง และพร้อมรับพลังงานบวกจากการสั่งจิต เช้านี้เรามากำหนดเป้าหมายของวันกันนะคะ เพื่อให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ยอดเยี่ยม และเป็นไปในทางที่คุณต้องการกันค่ะ ขณะที่ฟังเสียงสั่งจิตอาจพูดตามในใจนะคะ และรู้สึกถึงความหมายของประโยคนั้นๆตามไปด้วย จะเป็นการสร้างพลังโฟกัส ส่งผลดียิ่งขึ้นค่ะ พร้อมแล้ว จัดท่าทางให้สบายนะคะ พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันค่ะฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น และมีพลังงานเต็มเปี่ยม วันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยม ฉันพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง ฉันมีความสามารถและศักยภาพที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ ฉันรักและยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันดึงดูดสิ่งดีๆ และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่มี ฉันมีสติและควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เสมอฉันคือผู้สร้างความสุขและความสำเร็จของตัวเอง ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตในทุกๆวัน ฉันปลอดภัยและได้รับการปกป้องอยู่เสมอ ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดียอดเยี่ยม ฉันพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยปัญญาและความสงบ ฉันทำงานด้วยความสุขสนุกและเบิกบานตลอดวัน ลมหายใจทุกครั้งนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน วันนี้คือโอกาสใหม่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเต็มใจที่จะแบ่งปันความสุข และพลังงานบวกกับผู้อื่น ฉันเป็นแสงสว่าง ที่นำทางและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ฉันเปิดใจรับพรและสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตตลอดวัน ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ จะนำพาความสำเร็จและความสุขมาให้ฉัน ฉันอนุญาตให้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ในทุกย่างก้าวของวันนี้ ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆและโอกาสอันยอดเยี่ยมเข้ามาในชีวิต ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ความสำเร็จ และความสุข ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ ล้วนนำพาความเจริญ ความรุ่งเรือง และความโชคดีมาให้ฉัน ฉันเปิดรับความโชคดีทุกรูปแบบที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาฉันในตอนนี้ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ฉันได้รับแต่เรื่องราวดีๆ และความช่วยเหลือจากจักรวาล ฉันขอบคุณสำหรับความโชคดีที่ปรากฏขึ้นในทุกช่วงเวลาของวันนี้ ฉันมองเห็นความโชคดีในทุกสถานการณ์ และเลือกที่จะโฟกัสแต่สิ่งดีๆ พลังงานแห่งความโชคดีอยู่กับฉันเสมอ ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ฉันเชื่อมั่นว่าวันนี้จะนำพาแต่สิ่งดีๆ และความโชคดีมาให้ฉันอย่างเหลือเฟือ ฉันคู่ควรกับความโชคดี และฉันได้รับมันอย่างง่ายดายในวันนี้ ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น และมีพลังงานเต็มเปี่ยม วันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยม ฉันพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง ฉันมีความสามารถและศักยภาพที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ ฉันรักและยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันดึงดูดสิ่งดีๆ และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่มี ฉันมีสติและควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เสมอ ฉันคือผู้สร้างความสุขและความสำเร็จของตัวเอง ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตในทุกๆวัน ฉันปลอดภัยและได้รับการปกป้องอยู่เสมอ ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดียอดเยี่ยม ฉันพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยปัญญาและความสงบ ฉันทำงานด้วยความสุขสนุกและเบิกบานตลอดวัน ลมหายใจทุกครั้งนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน วันนี้คือโอกาสใหม่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเต็มใจที่จะแบ่งปันความสุขและพลังงานบวกกับผู้อื่น ฉันเป็นแสงสว่างที่นำทางและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ฉันเปิดใจรับพรและสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตตลอดวัน ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้จะนำพาความสำเร็จและความสุขมาให้ฉัน ฉันอนุญาตให้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ในทุกย่างก้าวของวันนี้ ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆและโอกาสอันยอดเยี่ยมเข้ามาในชีวิต ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ความสำเร็จ และความสุข ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ ล้วนนำพาความเจริญ ความรุ่งเรือง และความโชคดีมาให้ฉัน ฉันเปิดรับความโชคดีทุกรูปแบบที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาฉันในตอนนี้ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ฉันได้รับแต่เรื่องราวดีๆ และความช่วยเหลือจากจักรวาล ฉันขอบคุณสำหรับความโชคดีที่ปรากฏขึ้นในทุกช่วงเวลาของวันนี้ ฉันมองเห็นความโชคดีในทุกสถานการณ์ และเลือกที่จะโฟกัสแต่สิ่งดีๆ พลังงานแห่งความโชคดีอยู่กับฉันเสมอ ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ฉันเชื่อมั่นว่าวันนี้จะนำพาแต่สิ่งดีๆ และความโชคดีมาให้ฉันอย่างเหลือเฟือ ฉันคู่ควรกับความโชคดี และฉันได้รับมันอย่างง่ายดายในวันนี้ ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น และมีพลังงานเต็มเปี่ยม วันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยม ฉันพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง ฉันมีความสามารถและศักยภาพที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ ฉันรักและยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันดึงดูดสิ่งดีๆ และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ฉันมีความสุขและขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่มี ฉันมีสติและควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เสมอ ฉันคือผู้สร้างความสุขและความสำเร็จของตัวเอง ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตในทุกๆวัน ฉันปลอดภัยและได้รับการปกป้องอยู่เสมอ ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดียอดเยี่ยม ฉันพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยปัญญาและความสงบ ฉันทำงานด้วยความสุขสนุกและเบิกบานตลอดวัน ลมหายใจทุกครั้งนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน วันนี้คือโอกาสใหม่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเต็มใจที่จะแบ่งปันความสุขและพลังงานบวกกับผู้อื่น ฉันเป็นแสงสว่างที่นำทางและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ฉันเปิดใจรับพรและสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตตลอดวัน ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ จะนำพาความสำเร็จและความสุขมาให้ฉัน ฉันอนุญาตให้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ในทุกย่างก้าวของวันนี้ ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆและโอกาสอันยอดเยี่ยมเข้ามาในชีวิต ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ความสำเร็จ และความสุข ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ ล้วนนำพาความเจริญ ความรุ่งเรือง และความโชคดีมาให้ฉัน ฉันเปิดรับความโชคดีทุกรูปแบบที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาฉันในตอนนี้ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ฉันได้รับแต่เรื่องราวดีๆ และความช่วยเหลือจากจักรวาล ฉันขอบคุณสำหรับความโชคดีที่ปรากฏขึ้นในทุกช่วงเวลาของวันนี้ ฉันมองเห็นความโชคดีในทุกสถานการณ์ และเลือกที่จะโฟกัสแต่สิ่งดีๆ พลังงานแห่งความโชคดีอยู่กับฉันเสมอ ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ฉันเชื่อมั่นว่าวันนี้จะนำพาแต่สิ่งดีๆ และความโชคดีมาให้ฉันอย่างเหลือเฟือ ฉันคู่ควรกับความโชคดี และฉันได้รับมันอย่างง่ายดายในวันนี้